นะครับวันนี้ก็เวลา สิบสองนาฬิกาตรงนะครับ วันจันทร์ที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ น้ำตอนแรกก็ทำท่าว่าจะลงนะ แต่มาอย่างไรเนี่ยมาอย่างไรเนี่ยฮะ มาอย่างไรเนี่ยฮะมาถึง หน้าโรงแรมริเวอร์ไซด์แล้วนะครับ ไม่รู้จะเข้าวัดพระคีนาถหรือเปล่า มาอย่างไรนะฮะ นี่นะครับเข้าบ้านแล้วเหมือนกัน นี่นะครับ ตอนแรกน้ำทำท่าจะไม่มาถึงนี่เลยนะฮะ ตอนนี้มาถึงแล้ว หน้าวัดพระคีนาถนะครับ มาอย่างนี้เลยนะฮะ เห็นเขาว่าอยู่นิ่งมันยังไม่นิ่งนะครับ อย่างนี้ อย่างไรเนี่ยจะเข้าวัดไหมเนี่ย ดูก่อนนะฮะ อันนี้ก็ ตอนแรกทำท่ามันมากับท่อนะเนี่ยมันมากับท่อ นะครับ มันมากับท่อนะครับ ก็ แต่วัดใหม่อาจารย์ยังไม่เป็นไรเนาะ ครับ ข้ามคลองไม่ได้เนาะ มาทางด้านหน้านะฮะวัดใหม่เทนิไม่เป็นไร วัดพระกินาถยังไม่ถึงนะครับแต่ว่า มาทางนี้นะฮะถึง โรงแรมหรือว่า ได้ได้